ผมชอบภาพนี้จริงๆเลย คุณเคย บาดเจ็บหัวเพิ่งเย็บมาแล้วคุณโดนนักข่าวเอากล้อง แกล้งใส่หัวไหมฮะ เนี่ยเขาเรียกเจ็บ เจ็บต้องพันอย่างนี้ นี่นี่คือเจ็บครับ นี่คนเจ็บต้องพันอย่างนี้ฮะ นักข่าวเขามาอะไรนะ พี่กล้องโดนหัวผม หัวเพิ่งเย็บมา นี่คนเพิ่งเย็บต้องทำอย่างนี้ นี่คือคนเพิ่งเย็บ นี่ เย็บทั้งตัวเลย ไอ้ที่แบบเย็บตรงหัวเนี่ย เราก็พยายามซูมดูเนาะผมเชื่อว่าคนในโซเชียลอย่างพวกคุณน่ะ แล้วก็ผมด้วย แม่งพยายามซูมอยู่แบบ ไหนวะ หัวพีชมันเย็บตรงไหนวะ ซูมทาง ทางจนแบบ ถ้าเรามีแท็บเล็ตที่มันใหญ่ขนาดเนี้ย เราก็จะถ่างดูแบบ ถ้ามันชัดเนาะ เย็บตรงไหนวะ เพราะว่าถ้าเจ็บมันก็ต้องไซส์เนี้ย นี่นี่นี่ อันนี้อย่างนี้เรียกว่าเจ็บ นี่ นี่นี่ อย่างนี้เชื่อเลยนี่ อุ้ยนักข่าวเอามาเอาเอากล้องมาโดนอย่างนี้ อุ้ยเจ็บทั้งตัว นี่เขาเรียกเจ็บ เจ็บจริงๆ เจ็บแรงมาก โอ้ย ผมเจ็บ อืม โอ้ย เจ็บ ทุกโอ้ เจ็บแล้ว โอ้ย เจ็บ เจ็บของจริงต้องพันอย่างนี้เว้ย ไม่งั้นไปบอก โอ้ย หัวผมเพิ่งเย็บมา อืม อืม นี่คือเจ็บ นี่ นี่เจ็บ เจ็บ เจ็บต้องอย่างประมาณ ประมาณอย่างนี้ เออ นี่ถ้า ถ้าพันอย่างนี้มาแถลงข่าว เออ เออ เจ็บ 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 เจ็บจริง มัน มันเห็นชัดไงว่า ว่าแบบ นักข่าวแกล้งเราป่ะ อ่ะ เนี่ย เนี่ย อ่ะ อ่ะ ผมให้ดูเต็มเต็ม อันเนี้ย เนี่ย อ่ะ ผมเจ็บ ผมผ่ามาครับ อย่าเอากล้องมาโดนหัวผม เห็นไหม แผลเต็มเลย คือถ้าพันมาอย่างเงี้ย ทุกคน ทุกคนก็คงไม่มีประเด็นเนาะ ถ้าพันมาอย่างเงี้ย แต่พอไม่พันมาคนก็เลยแบบ เอ๊ะ มัน มัน มันเจ็บหรือเปล่า มันเจ็บไหมอ่ะ มันเลยเป็นประเด็นอ่ะ มันเลยกลายเป็นประเด็น เจ็บหรือเปล่า เจ็บไหม ฮะ เนี่ย เจ็บหรือเปล่า นี่นี่ ถ้าพันมาอย่างนี้ปุ๊บ อ่ะ ก็ต้อง คุณพันมาให้เห็นแล้วนักข่าวเนี่ย ไม่รู้จักระมัดระวังผิวก็เบาบางนะ เขาไปทำแผลมา คุณจะเอากล้องเอาไมค์มาสัมภาษณ์เนี่ย คุณต้องพ่น ยาฆ่าเชื้อด้วยไหมจะได้สะอาด เดี๋ยวไปติดแผลเขา นี่ มัน ทำซะเห็นภาพเลยเนาะ นี่คือคนเจ็บ นี่ คนเจ็บเป็นอย่างนี้ <laughs> คนเจ็บเป็นอย่างนี้ แล้วคนเจ็บจะเดินไม่ค่อยได้ด้วย ดูทรงดิ ดู ต้องพันทั้งตัว เขาบอกว่าแผลเพิ่งเย็บมาค่ะนะพี่แต่ถ้าเย็บแผลมาผมมันจะไม่ขึ้นหนูก็พยายามขยายก็เห็นผมขึ้นปกติอ่าผมก็เห็นทุกคนในโซเชียลไปทางอยู่นั่นแหละว่าแผลมันอยู่ไหนวะไอ้กล้องนักข่าวที่ว่าถ่าย โฟร์ เค มันก็ซูมเข้าไปอยู่ไหนวะคือถ้ามันเจ็บมันก็ต้องมาสภาพอย่างนี้นี่นี่คือเจ็บไอ้มาทำให้เขาเจ็บได้ไงทูทีหลังอ่ะถ้าบอกว่าเราเจ็บเราได้แผลได้อะไรช่วยแบบพันแผลมาให้ให้ด้วยส่วนตัวทนายอยากให้จบแบบไหนจบได้แล้วมึงอย่าลากยาวเลยแค่นี้ก็สงสารนายกเบี้ยวแล้วคนเป็นพ่อต้องมาออกรับหน้าแทนลูกเนี่ยมันใช่เรื่องไหมแถมมันกำลังไปกระทบการเมืองด้วยตอนนี้มันกำลังเลือกตั้งกันเลยยิ่งมันต่อความยาวสาวความยืดเนี่ยมันยิ่งเป็นประเด็นให้เกิดประเด็นขึ้นมาถึงแม้ในพื้นที่ไม่มีคู่แข่งก็เถอะนะมันควรจบได้แล้วมันควรจบได้แล้วมันไม่ควรจะไปลากยาวขนาดนั้นลากยาวไปไม่มีใครได้ประโยชน์เลยลากยาวไปไม่มีใครได้ประโยชน์เลยแต่อย่างน้อยๆเราเห็นแล้วว่าวันนี้ฝ่ายการเมืองเขาขยับกันใช่ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาตามกันต่อคือผมเชื่อว่าบิ๊กแจ๊สอะประกาศให้นักข่าวไปทำข่าวข่าวที่อ่านมาเนี่ยนักข่าวมันส่งมานะบิ๊กแจ๊สประกาศว่าจะลงไปลุยคดีพีชก็แปลว่าพรุ่งนี้เขาจะไปโรงพักหรือเปล่าโอ้ยอดีตนายตำรวจอะควบคุมนครบาลอะรู้การสอบสวนสืบสวนอยู่แล้วอะเขาจะเอาเรื่องเนี้ยอืมมาใช้ยังไงเท่านั้นเองอืมเห็นเก่งเกียร์อาแล้วคิดถึงไอแว่นแลนด์แอนด์เฮาส์เลยไอแว่นนั่นยังหายหัวอยู่ไอแว่นนั่นยังหายหัวอยู่พ่อกับแม่เสียหน้าแล้วครับมันก็เสียก็มันก็ต้องยอมโดนด่าเป็นธรรมดาแต่มันจำเป็นต้องไปประคบประหงมขนาดนั้นไหมโตแล้วนะต้องไปประคบประหงมขนาดนั้นไหมสงสารทำไมฝ่าย บี เอ็ม ไม่ตั้งโต๊ะแถลงข่าวไปเลยว่าจะรับผิดชอบอะไรยังไงบ้างเขาไม่ต้องแถลงนักนักข่าวไปสัมภาษณ์อยู่แล้วไม่ต้องตั้งอยากพูดอะไรก็พูดสินักข่าวอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วผม เอฟ ซี Big Jazz เลยอืมจะดูดิ Big Jazz จะไปทำคดีนี้ยังไงเห็นวันนี้ให้ข่าวมาเนี่ยแต่ Big Jazz ให้ข่าวมาคนอย่าง Big Jazz พูดแล้วต้องทำเพราะเป็นนายกอบจแสดงว่ามีเรื่องแน่ๆแน่นอนเลยคดีนี้ยาวแล้วเว้ย เป็นห่วงพี่กันไม่ต้องห่วงแล้ว มือปืนก็ไม่กล้ามาเก็บแล้ว อืม ถ้าไม่มีคุณกันเรื่องนี้จบไม่สวยแน่ ถูก ผมก็ยังแปลกใจเลยว่า ถ้ามันคดีมันไม่มีอะไรทำไม มันมีแต่อะไรอะไรโผล่ขึ้นมาวะ อืม อ่ะอ่ะอ่ะไม่ว่ากัน ช่วงนี้อยู่ในช่วงของเทศกาลการเลือกตั้งครับ อ่า รักใครชอบใครเห็นผลงานใคร ก็ไปเลือกกันเอาแล้วกันนะครับ สมาชิกสภาผู้แทน อ่า เทศบาลของแต่ละพื้นที่ในจังหวัดปทุมธานีครับ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกแปด อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะครับ